สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับช่องชัยดวงเฮงนะครับทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันแล้วเนาะสำหรับในคลิปนี้กันแล้วนะครับหวยลาวพัฒนานะครับล่าสุดบนออก732นะครับ732ต้องนำสูตรนี้ไปใช้นะครับซึ่งในงวดที่แล้วนะที่ออก493นะครับก็ถือว่า นะครับก็ยังมีใน37อยู่ที่ในบนอยู่นะครับเนาะนะฮะเนาะหลายๆท่านก็นำไปจับนะครับเนาะนำไปจับคนจะถูกเนาะนำไปจับซื้อ3ตัวถูกก็มีหลายๆท่านนะที่โชคดีกันไปนะครับเนาะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวถ้ามันออกแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาใช้ในสูตรนี้อีกแล้วกันนะครับซึ่งล่าสุดนะครับก็ออกไปในที่ใน732นะครับเนาะก็ขอให้สูตรนี้นะครับเดินดีอีกแล้วกันนะครับเนาะ ก็ในงวดล่าสุดนี่ครับออกไปในที่ใน7ก็นำ2งวดนำ2งวดก่อนนะครับมาก็จะเป็นที่76 7 6 1 4 9 3 9 6 1 7 3 2นะครับ3ช่วงนี้นี่ก็มายาวๆเลยนะครับมีช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่ออกแบบนี้เหมือนกันนะก็จะเป็นที่1 4 9 2 4 8นะครับแล้วก็8 9 6 2 7 3แล้วก็จะเป็นที่ใน4 2 2 0 0 7นะครับนี่เป็น732อันนี้เป็น273นะครับขอให้มี273แล้วกันนะก็อาจจะสลับตำแหน่งกันนำสูตรนี้ไปใช้ได้หมดนะครับก่อนหน้านี้ออกเหมือนกันนะครับไปในที่ใน1 1 1 4 7 0 0แล้วก็ถัดมาเป็น5 3 7 3 3 7 3 7 2แล้วก็ถัดมาเป็น8 8 8 4 7นะครับแล้วก็06นะครับอันนี้ก็จะเป็นในที่ในออกนะครับ372นะฮะถัดมาก่อนหน้านี้นะครับก็มีอีกเหมือนกันนะครับออกไปที่ใน28 2 8 6 5 6 9นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน6 4 8 7 2 3แล้วก็ถัดมานะครับเป็น8 6 2 9 5 2นะครับมีที่มันคล้ายๆกันไหม นะครับ2 7 2 3 3 7 2ก็ยังไม่ได้คล้ายกันนะครับอันนี้7 2 3อันนี้7 7 3 2 7 2 3ไปเอาอีกสักช่วงหนึ่งนะครับที่ออกแบบนี้นะครับก็จะเป็นในที่ใน6 4 6 4 6 3 3 9แล้วก็จะเป็นในที่ใน2 3 3 2 3 7นะครับถัดมาเป็น4 4 4 6 6 9นะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับเลขที่ออกนะครับในที่ใน3ตัวนะครับ7 2 3เนาะหรือ3 2 7นี่แหละต้องนำสูตรนี้ไปใช้นะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับก็คือ9กับ0เนาะ เนี่ย9กับ0เนี่ย มี0 0มี0มี9มี9เนาะ ใครชอบ9กับ0ก็นำไปรูดไปวิ่งแล้วกันนะครับเราก็ไม่แน่นะครับเพราะว่าหลายๆสูตรเนี่ยก็ให้มาในที่ใน9กับ0เหมือนกันนะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับถ้าเจาะลึกเข้าไปดูอีกนะครับมันตำแหน่งตรงนี้ก็มันมักจะมาเป็นเลขเด่นนะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วก็ มาได้ทั้งหลัก10นะครับแล้วก็หลักหน่วยนะแต่ส่วนมากจะมาในหลัก10แล้วก็คือในตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับในงวดก่อนหน้า นะครับขึ้นไปอีกในงวดก่อนหน้าที่273ก็คือในตำแหน่งตรงนี้ หลักพันหลักร้อย หลักพันหลักร้อยหลักพันหลักร้อยหลักพันหลักร้อยล่าสุด พันหลักร้อย1กับ4ตำแหน่งตรงนี้มักจะมาในหลัก10 9 2มา2นะครับมาในหลัก10ล่าง4 7อันนี้มาทั้ง10ทั้งหน่วยเลย6 5อันนี้มา5ในหลัก10บน6 3เนี่ยอันนี้ก็มาเลย6ในหลัก10ล่างแล้วก็มาในหน่วยด้วย นะครับนี่แหละก็แสดงว่าล่าสุด1กับ4จะเป็น1ไหมหรือจะไปในที่ใน4นะครับหรือจะไม่ออกเลยนี่ก็มีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะชอบนำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับท่านไหนที่นี่ฮะไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อนะครับเนาะส่วนตัวที่จะมาจับเนี่ย นะครับก็คือเราจะเอาในที่ในตรงนี้นะครับ ในหลักหมื่น ในหลักหมื่น นี่หลักหมื่นงวดที่ออกนะครับ7227นี่หลักหมื่นหลักหมื่น นำมาจับกับตัวเด่น2ตัวตรงนี้นะครับ อันนี้นะฮะ ตรงนี้ได้9กับ2เนาะ ส่วนตัวที่มาจับเลยก็คือตรงนี้หลักหมื่น นะครับ ก็เพิ่มแต้มไปนะครับเป็น0ลดแต้มมาก็จะได้นะครับในที่ใน8กับ7นี่แหละ92มาจับกันกับ7890นะฮะเนี่ย2002อันนี้เหมือนกันนะครับ4กับ7 4กับ7ได้มาจากตรงนี้แล้วเนาะต่อไปก็นำหลักหมื่น นะครับตรงนี้ก็คือ3เพิ่มแต้มไปเป็น4ลดแต้มมาเป็น2กับ1ผลออก47นะครับนี่ก็มา อันนี้เหมือนกันนะครับตรงนี้เลยนะฮะก็หลักหมื่นก็คือ4เพิ่มแต้มไปเป็น5ลดแต้มมาเป็น3เป็น2ตัวเด่นตัวนี้6 5นี่แหละครับ5 2ออกไปในที่ในบน ตรงนี้เหมือนกันนะครับก็จะได้ที่6 3 6 3นะครับก็เราก็จะนำนะครับในที่ในตรงนี้เนาะหลักหมื่น3เพิ่มแต้มไปเป็น4ลดแต้มมาเป็น2เป็น1นะครับผลออกก็ไปออก6 4นะออกมาในที่ในล่างนะครับ แต่ที่แน่ถ้าเลขเด่นเนี่ยก็ต้องเป็น1กับ4เนาะในหลัก10นะครับเนาะแต่ก็ไม่แน่หรอกนะฮะมันอาจจะมาในที่ในตัวกลับก็ได้นะครับนี่ก็จะเป็นนะครับถ้าล่าสุด หลักหมื่นล่าสุดก็คือเป็น6 6เพิ่มแต้มไปเป็น7ลดแต้มมาเป็น5แล้วก็4นะครับจับคู่จับชุดเอาตัวนี้ไปหลัก10แล้วกันเนาะ1 4ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน4 5 6แล้วก็7นะครับ นี่แหละนะก็ซื้อบนซื้อล่างนี่เน้น1กับ4ไว้นะครับในที่ในหลัก10แล้วกันนะครับแต่ก็ก็อย่าลืม9กับ0แล้วกันนะครับก็นำไปจับ เนาะซึ่งมันก็ไม่ได้ออกมาซ้ำกันเนาะ นะครับมา02มา07มา06มา92 96อ๋อมันมา0 2 0 2 0 0 6แล้วมันก็มา2 9 6 9ก็แสดงว่า07มันมาแล้ว มันก็ รอบนี้ก็คงต้องเป็น79หรือ97นะครับ ก็นำไปซื้อแล้วกันนะครับเพราะว่าเนาะถ้ามี9กับ0นะครับก็จะเหลืออยู่ในนะครับ9779เนาะใครทุนน้อยก็ ซื้อไว้7997นะครับเนาะหรือใครชอบในชุดนี้นะครับก็ติดไว้ซื้อไว้ตรงๆเลยแล้วกันนะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะบางทีหวยก็ไม่ได้ออกตามนี้เลยก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับมันเป็นเพียงสถิติที่เลขออกเท่านั้นนะครับสลับในที่ในหวยที่ออกนะครับ732ต้องนำสูตรนี้ไปใช้นะครับรอบที่แล้วก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับให้ไป37ออกมา732นะก็ถือว่ายังมี3กับ7อยู่เนาะนะครับในที่ในบนนะครับเนาะนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ